วันนี้มีบรรยากาศที่ประชาชนเดินทางมากราบถวายบังคมพระบรมศพ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงตั้งแต่ช่วงเช้านะคะ ขณะที่รองนายกรัฐมนตรีพร้อมด้วยประชาชนจากจังหวัดพัทลุงเดินทางร่วมกราบถวายบังคมพระบรมศพด้วย นายพิพัฒน์รัชกิจประการรองนายกรัฐมนตรีเดินทางมากราบถวายบังคมพระบรมศพ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง พร้อมกับประชาชนที่เดินทางมาจากจังหวัดพัทลุง ก่อนตรวจเยี่ยมและพูดคุยกับจิตอาสาที่มาอำนวยความสะดวกให้กับประชาชน ขณะที่ประสบกนิกรจากทั่วประเทศ พร้อมใจเดินทางมายังท้องสนามหลวง เพื่อกราบถวายบังคมพระบรมศพตั้งแต่ช่วงเช้า อย่างชาวจังหวัดร้อยเอ็ดต่างรู้สึกสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ที่พระองค์ทรงส่งเสริมผ้าไหมเป็นอาชีพให้กับคนไทย นอกจากนี้ยังมีนักเรียนเนตรนารีจากโรงเรียนสตรีวิทยา พร้อมกับครูร่วมเป็นจิตอาสาอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนที่เดินทางมากราบถวายบังคมพระบรมศพ ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ผ่านการเรียนรู้พระราชกรณียกิจในห้องเรียน
หนูก็ได้เรียนเกี่ยวกับพระองค์ท่านมาตั้งแต่ป.1 แล้วก็ได้ยินเกี่ยวกับพระราชกรณียกิจของพระองค์ท่านมานานแล้ว
เรื่อง ความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณนะครับ อันนี้ก็คือสำนึกอย่างหาที่สุดไม่ได้ครับที่พระองค์ท่านได้อุทิศพระวรกายนะครับในการทำพระราชกรณียกิจต่างๆนะครับที่จะช่วยปวงชนชาวไทยในทุกๆระดับนะครับ ในส่วนของการที่บูรณาการกับในชั้นเรียนนะครับสำหรับคุณครูแล้วก็โรงเรียนสตรีวิทยานะครับ เราก็ได้มีการบูรณาการทุกๆ ภาคส่วนครับไม่ว่าจะเป็นการศึกษาในพระราชกรณียกิจของพระนางเจ้าสิริกิติ์นะครับหรือพระพันปีหลวงนะครับให้เด็กๆได้เรียนรู้ครับแล้วก็นำไปบูรณาการปรับใช้ในชีวิตประจำวันครับ
ขณะที่วันนี้นายสมชายฟูวงเจริญกรรมการผู้จัดการบริษัทสศิน2521 จำกัด ได้ร่วมนำอาหารมาแจกจ่ายให้กับประชาชนด้วยสำหรับยอดประชาชนที่เดินทางมากราบถวายบังคมพระบรมศพตั้งแต่วันแรกจนถึงวันที่ 13 ธันวาคม 2568 รวมกว่า 242,589 คน และสำนักพระราชวังจะยังเปิดให้ประชาชนสามารถเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพได้ทุกวันตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาจนถึง 21 นาฬิกา